Germany ยังคงเป็นที่หนึ่งคนไทยเข้าเยอรมนีไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดและไม่ต้องกักตัวด้วย2 กุมภาพันธ์ อันนี้ย้ำว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอฉะนั้นควรจะเช็คข่าวดูให้ดีก่อนนะครับแต่ว่าณวันที่พูดนั้นไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดด้วยแล้วก็ไม่ต้องกักตัวด้วยสุดยอดมากๆอันนี้คือคำตอบของสถานทูตที่เขาตอบเรามาณปัจจุบันผู้ที่เดินทางจากประเทศไทยไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ตรวจหาโควิดเรื่องการกักตัวท่านต้องตรวจสอบที่เว็บไซต์ของแต่ละรัฐที่ท่านเดินทางไปด้วยตนเองแต่ส่วนมากจะอยู่ที่10 วัน ก็คือแล้วแต่รัฐที่เราเข้าใช่ไหมฉะนั้นออฟก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ฉะนั้นต้องดูที่รัฐที่อยู่แต่ว่าถ้าในส่วนของนโยบายประเทศแล้วเขาก็ไม่ได้ให้กัก ขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐมากกว่าเราก็เลยใช้หัวข้อว่าคนไทยเข้าสู่เยอรมนีไม่ต้องกักตัวเพราะเราก็ไม่รู้ว่า รัฐของเยอรมนีที่มีอยู่น่าจะ10 กว่ารัฐเนี่ยนโยบายเขาต่างกันอย่างไร ก็คือตรงนี้นิดนึงว่าออฟถามเขาในวันที่2 กุมภาพันธ์ซึ่งย้ำว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับในเรื่องนี้ ว่าคนไทยเข้าสู่เยอรมนีต้องมีใบตรวจโควิดลงทะเบียนดิจิตอลแล้วก็กักตัว10 วันไหมครับ เรื่องลงทะเบียนดิจิตอลนี่คือเป็นกฎของทางที่ EU เขาเรียกร้องให้สมาชิกเขาให้คนที่เข้าสู่ประเทศในยุโรปเนี่ยต้องลงทะเบียนทางออนไลน์แต่ปรากฏว่าเยอรมนีเขาให้ทำแต่ว่าทำเฉพาะประเทศเสี่ยงโควิดสูงซึ่งคนไทยไม่เกี่ยว เดี๋ยวเรามีหลักฐาน ก็เรียกได้ว่าท่ามกลางกระแสตรงนี้นะครับทั้งเดือนมกราที่ออฟพูดข่าวมาเนี่ยมีหลายประเทศมากที่เขาอยู่ดีๆก็จะให้ใช้ใบตรวจโควิด ก็มีหลายประเทศแล้วแหละเท่าที่เราบอกได้ในตอนนี้ก็คือมี UK ฝรั่งเศส อเมริกา ประมาณนี้นะแต่นอกนั้นเราไม่ได้เช็คหมดครบทุกประเทศ อ๋อแคนาดาด้วยต้องใช้ใบตรวจโควิดแล้วก็ยังมีเรื่องของการกักตัวด้วยที่อยู่ดีๆก็จะมีกักตัวเพิ่มขึ้นมาอะไรต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งแบนไม่ให้เข้าประเทศอย่างนอร์เวย์หรือฝรั่งเศสที่เพิ่งพูดข่าวไป นะแต่ว่าของเยอรมนีนั้นยังเหมือนเดิมอยู่ ทั้งที่สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีกว่าเขาแต่ฝรั่งเศสเนี่ยดีกว่าที่อื่นแต่ว่ากลับอยู่ดีๆก็เกิดจิตตกขึ้นมาแต่เยอรมนียังคงเหมือนเดิมฉะนั้นเราก็เลยเอามาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายังคงเป็นที่หนึ่ง ในเรื่องของความที่ไม่จิตตกละกัน แต่ก็ย้ำนะครับว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นเราพูดวันนี้แต่อีกไม่กี่วันเขาอาจจะเปลี่ยนกฎก็ได้นะใครจะไปรู้นะก็แต่เราก็ต้องมาเช็คดูว่ากันอีกทีนึงทีหลังละกัน ก็ไหนๆออฟก็ชมไปแล้วอ่ะก็อย่าเปลี่ยนทีหลังละกันนะพี่เยอรมนี ตามมาอีกอันนึงคือ Facebook ของสถานทูตเยอรมนีที่กรุงเทพนะครับซึ่งเขาโพสต์เป็นภาษาเยอรมนีอย่างเดียวนะแต่เรามีดูคำแปลใช่ไหม หมายเหตุขณะนี้ประเทศไทยไม่ได้จัดเป็นพื้นที่เสี่ยงในเยอรมนี เขาอุตส่าห์ออกมาย้ำนะว่าประเทศไทยไม่ได้จัดเป็นพื้นที่เสี่ยงแต่ว่าคุณพี่เล่นโพสต์แต่ภาษาเยอรมนีอย่างเดียวนะ เหมือน ให้ <laughs> คนเยอรมันดูอย่างเดียวไม่ได้ให้คนไทยดูด้วยหรือ เดี๋ยวลิงก์ลงไว้ใต้วิดีโอก็คือไอ้ลิงก์นี้ไม่ต้องสนใจเพราะกดเข้าไปก็เป็นภาษาเยอรมันอีกนะเดี๋ยวเราจะลงอีกอันนึงเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวมาดูสถิติโควิดของเยอรมนีสักนิดนึงให้ชื่นใจเล่นนะครับ ซึ่งเยอรมนีก่อนหน้านี้เขา ร้ายแรงมากก็คือไต่ขึ้นมาถึงยอดนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ดูสิ ค่อยๆลดลงแล้วถือเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็การเสียชีวิตก็เพิ่งจะเริ่มลดลงซึ่งเราคิดว่าก็คงเป็นเพราะว่าเขามีการฉีดวัคซีนที่เยอะขึ้นมากแล้วนั่นเองใช่ไหมซึ่งเราคิดว่าหลายๆประเทศเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยเขาดีขึ้นแล้วเนี่ยเขาน่าจะคือก่อนมีวัคซีนก็เปิดให้เข้าอยู่แล้วไม่ได้มีใบตรวจโควิดเลยด้วยซ้ำแต่พอมีวัคซีนแล้วปุ๊บบางประเทศดันล็อกดาวน์ดันปิดอ๋อไม่ใช่ล็อกดาวน์ดันปิดประเทศอย่างเงี้ยต้องใช้ใบตรวจโควิดอย่างเงี้ยเราก็เลยเกิด คิดขึ้นมาว่าอย่างนี้เยอรมนีจะเล่นด้วยไหมเพราะว่าประเทศบิ๊กบางประเทศเขาก็งัดเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็เลยแต่ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะเรียกได้ว่ายังเป็นที่หนึ่งจริงๆคนอื่นเขาจิตตกกันหมดแต่เจ้านี้ยังไม่ อยากชมมากแล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยน <laughs> แล้วก็หน้านี้นะครับที่เดี๋ยวจะลงเอาไว้ใต้วิดีโอนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าที่บอกว่าให้เช็คดูเรื่อยๆเนี่ยคือเช็คหน้านี้แหละ คือเขาคงจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเข้าแล้วก็การกักตัวในเยอรมนีใช่ไหม อันอัปเดตสุดก็คือ29มกราคม คือจากหน้านี้ตอนนี้เยอรมนีเขาก็มีการแบนเหมือนกันคือแบนแบบไม่ให้มาเลยนะคือปิดเหมือนกันแต่ปิดเฉพาะบางประเทศที่เขาบอกว่าเป็น area of variant of concern คือประเทศที่มีการระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่อ่ะ คือเขาแบนแต่ประเทศพวกนั้นซึ่งรายชื่ออยู่ตรงนี้ แล้วเรากดดูแล้วไม่มีชื่อประเทศไทยแน่นอน <laughs> เพราะว่านี่ทางสถานทูตเขาบอกเองว่าขณะนี้ประเทศไทยไม่ได้จัดเป็นพื้นที่เสี่ยงในเยอรมนีเขา confirm แล้วฉะนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็คงมาอัปเดตตรงนี้เอาเป็นว่าของเรานี่ยังต่ำมากฉะนั้นเราไม่เคยเป็นพื้นที่เสี่ยงใดๆทั้งสิ้นในการเดินทางเลยแต่ว่า วันก่อนที่พูดข่าวว่าฝรั่งเศสดันมาปิดกั้นเราทำไม ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่แบบแหมนายกยังหนุ่มอยู่แท้ๆแต่กลับจิตตกมาก นะประชดได้หมดเลยแต่ตอนนี้ต้องชื่นชมนายกหญิงของเยอรมนี คือเพราะว่าเท่าที่ดูผู้นำโลกผู้นำประเทศเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะคือจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเพศเพราะว่าเพศชายก็จิตตกก็มีเยอะแยะแต่ว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้ที่เป็นนายกผู้หญิงเนี่ยมักจะกังวลโควิดมากทั้งสิ้นแต่นายกของเยอรมนีกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นก็เลยต้องชื่นชมนิดนึงครับแต่เราไม่ได้ติดตามเรื่องการเมืองเยอรมนีมากนะแต่เราเอาจากที่เราติดตามข่าวเนี่ย ก็คือ เขาห้ามเข้าเฉพาะพื้นที่ที่มีการกลายพันธุ์ของโควิด ซึ่งไม่มีไทย ฉะนั้นเขาก็ปิดเลยคนที่มาจากพวกนี้คือเข้าไม่ได้ ยกเว้นพลเมือง หมายถึงว่าคนที่มาจากพื้นที่กลายพันธุ์นะ พลเมืองที่มาจากพื้นที่กลายพันธุ์เข้าได้ พลเมืองที่ไปต่อเครื่องในพื้นที่กลายพันธุ์ที่ไม่ได้ออกจากโซนของ transit zone ก็เข้าได้ แล้วก็มียกเว้นอีกนิดหน่อย คือยุโรปบางประเทศก็เป็นพื้นที่กลายพันธุ์ ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องระแวงนิดนึง ฉะนั้นถ้าเราเลือกบิน <laughs> เกี่ยวไหม เลือกบินลุฟท์ฮันซ่า ซึ่งไม่ได้ไปต่อเครื่องที่ไหนเลย แล้วบินตรงเข้าเยอรมนีเลย ก็คงไม่ได้ไปเข้าบังเอิญไปจ้าเอกับพื้นที่กลายพันธุ์แน่นอน ก็ที่แน่ๆคือ UK แน่ๆแหละ แต่คงไม่มีใครไปต่อเครื่อง UK หรอกใช่ไหม ถ้าบังเอิญเราไปเยอรมนีแต่ดันไปต่อเครื่อง UK นั้นอันนั้นนะพื้นที่กลายพันธุ์ แต่เขาก็บอกนะว่าอยู่ใน connecting flight ในพื้นที่กลายพันธุ์แต่ว่าไม่ได้ออกจาก transit zone ก็คงได้ ฉะนั้นก็สรุปว่าต่อให้ไปต่อเครื่องก็ แต่ไม่ได้ออกจากพื้นที่ transit zone คือไม่ได้ออกนอกสนามบินแล้วกัน ก็คงไม่เป็นไรเหมือนกัน ก็ถ้าจะเช็ครายชื่อก็คือพวกนี้เลยนะครับ the list of area of variant of concern ก็เช็คจากพวกนี้ได้ ก็ตอนนี้ใครบ้างที่เข้าเยอรมนีได้ ก็ไม่ได้เปิดเสรีอะไรนะ ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีประเทศหนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่า คนที่เข้าเยอรมนีได้ตอนนี้มีแต่ประเทศใน EU ด้วยกันเอง แล้วก็ประเทศที่อยู่ในเชงเก้นแต่ไม่ได้อยู่ใน EU อย่างเช่นพวกนี้ แล้วก็ประเทศอื่นอีกนิดหน่อย ดูละกันมันเหลืออยู่แค่ไม่กี่ประเทศเองอะอัปเดต1 กุมภาพันธ์ 21 ด้วยซ้ำนะ ของเดิมมีตอนที่ประกาศมาครั้งแรกสุดเดือนกรกฎาปีที่แล้วอะมีตั้ง15ประเทศอะตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เอง7ประเทศอะ ก็คือของเดิม15เนี่ยตอนนี้เหลือแค่5แล้วก็เพิ่มไอ้2อันล่างขึ้นมาอีก ซึ่งตอนนี้ยังมีไทยแลนด์อยู่อะคิดดูแล้วกัน ประเทศไทยโชคดีขนาดไหน ไม่งั้นแล้วพวกเราคงต้องมาน้ำตาตกแทนที่ จะมาพูดข่าวคนไทยเข้าเยอรมนีได้ไม่ต้องกักตัว โอ้โห สุดยอดมากๆ คือไทยยังได้อยู่ ยังอยู่ในกลุ่มพวกนี้อยู่ คิดดู คือเยอรมนีเขาอันนี้กับไทยมากขนาดไหน แล้วส่วนที่เขาบอกว่ากฎใหม่ของทางพี่ใหญ่ EU ที่เขาเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกเนี่ย บอกว่าคนที่เข้ามาจะต้องมีการลงทะเบียนทางออนไลน์ใช่ไหมเราก็เลยที่ถามสถานทูตเป็นไงต้องลงทะเบียนดิจิตอลหรือเปล่าเนี่ย Digital Entry Registration เนี่ย ซึ่งก็คือเว็บไซต์นี้ ที่ออฟชี้อยู่เนี่ยนะ ซึ่งเราสามารถจิ้มไปได้เลย เดี๋ยวลิงก์ของหน้านี้เราลงเอาไว้ใต้วิดีโออยู่แล้ว ซึ่งเป็นการพิสูจน์เลยว่าประเทศไทยไม่ต้องลงทะเบียนดิจิตอล พอเรากดไปปุ๊บก็คืออันนี้ ซึ่งมันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย กดปุ่มนี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ประเทศไทยไป มันขึ้นมาอยู่แล้ว ประเทศไทยปุ๊บ เนี่ย มันขึ้นมาเลยว่า the country you selected is not classified as a risk area Thailand ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงครับ ตามที่สถานทูตเขาบอก เนี่ยประเทศไทยขณะนี้ไม่ได้จัดเป็นพื้นที่เสี่ยงในเยอรมนี ฉะนั้นไม่ได้เป็นพื้นที่เสี่ยงแต่อยากลงอ่ะเพื่อความชัวร์ได้ไหมอ่ะ ก็เลื่อนไปข้างล่างเลย next นี่ย้ำอีกรอบหนึ่ง You do not need to complete the digital registration on entry คุณไม่ต้องลงทะเบียนดิจิตอลวงเล็บถ้าเลือกประเทศไทยมาแล้ว You may now close the browser. Enjoy your stay โอ้โห ยังมีอวยพร บอกว่าสนุกกับทริปของคุณนะ <laughs> ประเทศไทยนี่มัน VIP จริงๆ ครับ แต่ว่าชื่นชมมากเกินเดี๋ยวเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ อย่าชมเขามากเลย แล้วก็หัวข้อ test requirement on entry ต้องมีการตรวจตอนเข้าไหม ซึ่งตรงเนี้ยที่เขายังพูดไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ไม่มีรายชื่อบอกเราก็เลยต้องถามสถานทูตไปนะครับ ว่าต้องตรวจโควิด72 ชั่วโมงก่อนเข้าเยอรมนีไหม ซึ่งคำตอบของสถานทูตบอกมาแล้วว่า ปัจจุบันผู้ที่เดินทางจากประเทศไทย ไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ตรวจหาโควิด ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวละ คือไม่ต้องตรวจตอนก่อนเข้าเยอรมนี แล้วก็ตรงนี้แถมให้นิดนึงที่สถานทูตก็บอกว่าส่วนที่ว่าจะต้องกัก10วันไหมซึ่งคนไปเยี่ยมเยียนคงไม่ได้ซีเรียสนะเนาะแต่เราแถมให้นิดนึงว่าเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละรัฐเขามีกฎของตัวเองใช่ไหมตรงลิงก์เนี่ยจิ้มไปปุ๊บก็คือ ให้เราแบบใส่หมายเลขรหัสไปรษณีย์หรือว่าสถานที่ใช่ไหมอันนี้เราก็ลองใส่เบอร์ลินไปปุ๊บก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อหรือว่าอีเมลอะไรเงี้ยให้ลองถามดูได้ก็ให้ผู้เชิญลองถามได้ ครับก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วก็ย้ำว่าตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ ฉะนั้นก็ควรจะลองเช็คในหน้านั้นนะที่ออฟให้ไปนะ แต่ณวันที่พูดก็คือคนเดินทางจากประเทศไทย ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเชื้อชาติไหน แต่ทุกคนที่เดินทางจากประเทศไทย ก็ไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิด แล้วก็ไม่ต้องกักตัวการกักตัวขึ้นอยู่กับแต่ละรัฐที่เราจะไปครับ ก็ควรจะต้องตรวจสอบดูให้ดี แต่คนไปเยี่ยมเยียนก็คงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ที่เยอรมนีอยู่ตอนนี้นะครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ รัฐไหนที่ต้องกักตัวที่บ้านหรือต้องบังคับตรวจโควิดตอนไม่ใช่ตรวจจากประเทศไทยนะ ตรวจตอนที่เข้าไปถึงที่รัฐนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ